เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราอยู่กับเกม Bleach Brave Souls อยู่กับดันกิลอารันคาระยะใกล้นะฮะ ดันกิลอารันคาระยะใกล้ก็มีหลายตัวอยู่นะ ที่จะใช้ อย่างคิวเก้เงี้ยเป็นต้นนะ เดี๋ยวเรามาดู กันเลยดีกว่า แบมเบต้าครับ ไอเซนครับคิวเก้ครับมายุริครับ เลนจิฮะ โทเซน อิจิโกะม่วง อิชิดะครบรอบ กริมจอเขียวก็ใช้ได้อยู่นะ ซุยไม่ใช่ซุยฟง โยริจิม่วงก็ใช้ได้ครับ ตัวเหล่านี้สามารถใช้ได้ทั้งนั้นนะฮะ ส่วนตัวที่ไม่ได้กล่าวก็ ถ้าไม่มี5/5อย่าหาใช้นะฮะ ตายแน่นอน แล้วก็ตัวยืนหลักๆก็แบมครับ ไอเซน คิวเก้ฮะ อิจิโกะ มายุริ อิชิดะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวที่เหลือก็ใช้ในยืนข้างนะ ส่วนทีมผมก็จะใช้เป็นคิวเก้ครับ เลนจิ แล้วก็โทเซนนะครับ เป็นตัว2ตัวยืนข้างครับ ไม่ได้เอาตัวซับเข้ามานะ ขี้เกียจมองหาตัวซับสีม่วงครับ มันหาไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเป็นตัวซับสีฟ้านี่เยอะมากเลย ไอดีนี้ กับคิวเก้เนี่ย คิวเก้ในการยืนหลัก คิวเก้มันค่อนข้างแรงนะฮะ แรงมากพอสมควรเลย แล้วก็พยายามเลี้ยงเลือดเต็ม แล้วก็เลี้ยง อย่าไปติดสถานะแค่นั้นพอ โอเค เว็บ1ไป เว็บ2ไป เว็บ3ไป เอ้ย อ้าว ไม่ยังมีมอนรอดอยู่อีก ไม้ตายครับ ดูดอนุวิญญาณ เป็นตัวตึงเลยนะ อิจิโกะเจอตัวนี้เข้าไปเหงื่อแตกเลยนะ อิจิโกะที่ได้ร่างฟูบิงมาแล้วแท้ๆเนี่ย ยังเล่นกับตัวนี้ได้ยากเลยครับ โอเค จบไปครับ เรียบร้อยครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับดันกิวรอบนี้นะ ส่วนใครมีทีมดีๆ แนะนำก็บอกกันได้นะครับ ส่วนผมก็ใช้ทีมประมาณนี้แหละ เพราะว่า มันไม่ได้มี nightmare เนาะ แล้วก็ very hard มันก็สามารถจบได้ง่ายๆด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี้แหละครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ